ครับสวัสดีครับวันนี้เข้ามาในสวนครัวสวนเกษตรของหัวหงอกติดดินนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการขยายพันธุ์พืชนะครับ เข้ามาในสวนเกษตรนะครับ เดี๋ยวเราพูดถึงการขยายพันธุ์พืชนะครับวันนี้จะพูดถึงการขยายพันธุ์พืชของต้นสะเดานะครับ การติดตาสะเดานี่คือผลงานของหัวหงอกติดดินที่ทำไว้นะครับผลงานนี่นะครับ นี่ ต้นเดียวมีอยู่หลายพันนะครับ นี่คือต้นสะเดาการขยายพันธุ์พืชของสะเดานะครับ นี่คือสะเดาดำนะครับกิ่งหนึ่งเป็นสะเดาดำ นะครับ กิ่งนี้เป็นพันธวาย นะครับ อีกกิ่งหนึ่งเป็น สะเดาจืด นะครับในต้นเดียวกันมีอยู่3สายพันธุ์นะครับ นี่ร่องรอยเราเสียบยอดไว้นะครับนี่ มีการเจริญเติบโตนี่ทำไว้ปีหนึ่งแล้วนะครับครบปีพอดีเลยเมื่อทำเมื่อปีที่แล้วนะครับ ต้นตอของเขาเป็นสะเดาขมนะครับสะเดาขมก็คือเขาแข็งแรงหากินเก่ง นะครับเป็นพันธุ์พื้นบ้านนะครับเราก็เอา สะเดาที่ต้องการมาเสียบยอดนะครับมาเสียบไว้ นี่คือผลงาน นะครับที่เราทำไว้ นี่เป็นผลงานของหัวหงอกติดดินทำไว้5 ปีแล้วครับ6 ปีแล้วเนี่ยต้นใหญ่ครับเป็นสะเดาทวายนะฮะทำจากการเสียบยอดเหมือนกันครับนี่ร่องรอยเสียบยอดดังเดิมนะครับเป็นสะเดาที่เขางอกเอง เป็นสะเดาขมแล้วเรามาเสียบยอดเป็นสะเดาทวาย นะครับส่วนนี้ต้นนี้ก็รอยเสียบยอดเหมือนกันนะครับคู่กันนี่คนละต้นแต่อยู่ใกล้กันอันนี้เป็นสะเดาจืดนะครับ ต้นใหญ่นะครับ6 ปีแล้วนี่ นะครับก็รอยเก็บยอดไปส่งตลาด นะครับ นะ ต้นใหญ่นะครับแข็งแรง ข้อดีของการเสียบยอดก็คือ ทนทานนะครับไม่ค่อยโค่นล้มเพราะเขามีรากแก้วจากต้นตอ พันธุ์ดั้งเดิมเขาแล้วนะครับไม่เหมือนการตอนถ้าการตอนนี้อายุสั้นนะครับข้อดีของการเสียบยอดครับ นี่ฤดูที่เราจะเสียบยอดก็คือหลังจากเราเก็บ นะครับเก็บดอกเขาหมดแล้วประมาณ2 เดือนนะครับเขาจะออกดอกช่วงปีใหม่นะครับช่วงปีใหม่ตอนนี้ก็เดือนเข้าเดือนมีนาแล้วนะครับเขาก็จะ แตกตาใหม่นะครับแตกตาใหม่เราไปดูตาที่เขาแตกใหม่นะครับ นี่ที่เราจะไปเสียบยอดคือ นี่นะครับเป็นร่องรอยที่เราเก็บ ดอกเข้าไปแล้วเขาจะแตกตาใหม่ นี่ครับ ปีตาใหม่เราจะเอายอดอันนี้แหละนะครับไปเสียบกับต้นตอสะเดานะครับ นี่การเลือก ยอดที่ต้องไปเสียบนะครับ ส่วนใหญ่อยู่ในแปลงเกษตรของหัวหงอกติดดินนี้ เป็นต้นสะเดาที่เขาเกิดเองนะครับ ซึ่งนกเขามาถ่ายมูลไว้แล้วก็งอกเอง พอเขาโตขึ้นมานะครับ นี่ยกตัวอย่างต้นนี้เป็นสะเดาพื้นเมืองครับสะเดาขมเนี่ยต่อไปเราก็จะเปลี่ยนยอดนะครับ ต้นโน้นทำได้3 ปีแล้วนะครับ เป็นสะเดาจืดนะครับ เราเปลี่ยนยอดไว้แล้ว ทำไว้หลายต้นนะครับ นี่ก็เป็นพันธุ์ทวายนะครับ ขึ้นทั่วไปไม่เป็นแถวนะครับ สังเกตดู อยู่ทั่วไปเลย นี่เป็นพันธุ์ทวายนะครับ จะออกนอกฤดูนี่เริ่มมีดอกบ้างแล้ว มียอดมีดอกอยู่เรื่อยๆ ถ้าถูกฝนนะครับ กิ่งนี้เป็นสะเดาจืด นะฮะสะเดาจืด ส่วนฟากทางโน้นกิ่งใหญ่โน้นเป็น สะเดา ทวายเหมือนกันนะครับ ต้นใหญ่นะครับ อันนี้ก็ทำมา5-6 ปีเหมือนกัน เนี่ยต้นข้างล่างนี้ก็เป็นสะเดาขมนะครับ ต้นใหญ่ประมาณหน้า4หน้า5แล้วนะครับนี่ นี่ก็เริ่มออก เริ่มมียอดปีๆแล้วนะครับเราก็จะเอาไปเสียบยอดได้ไปขยายพันธุ์พืชได้ ครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะดู วิธีการ ขั้นตอนการเสียบยอดสะเดานะครับ อ้าวเมื่อนี้นะครับเป็นขั้นตอน ที่2นะครับ เป็นขั้นตอนสาธิตการ เสียบยอดสะเดานะครับสะเดาเดิมที่มันเป็นสะเดาขมนะครับเขาจะเปลี่ยนยอดเป็นสะเดาจืดนะครับ เอาบอกกันเรื่องอุปกรณ์มีอย่างแน่นะครับ มีดตัดแต่งกิ่ง นี่นะครับมีดตัดแต่งกิ่ง ต่อไป มีดเสียบยอดนะครับ ลักษณะนี้ใช้มีดบางมีดน้อยๆก็ได้ มีดแหลมสอก็ได้ นะครับ นี่เป็นพลาสติกสำหรับพันนะครับ สำหรับพันพลาสติกบางๆนะครับ ถ้าเขาบ่มีก็ใส่พลาสติกไอ้ใหญ่ๆก็ได้นะครับ มาทำเป็นริ้วๆขนาดนี้นะครับ ต่อไปก็เป็นยอดพันธุ์ดี ยอดพันธุ์ดีที่เขาเลือกได้นะครับ จากขั้นตอนแรกที่เขาไปเบิ้งเนี่ยเขาเลือกได้ยอดพันธุ์ดีที่เขาต้องการก็แล้วแต่เขาจะเอาพันธุ์สะเดาดำสะเดาจืดนะครับสะเดาทวายนี่เป็นสะเดาจืดนะครับ มันจืดเป็นไหนนะครับชิมเบิ้งนี่พันธุ์นี่ดีนะครับ จืดแท้ๆนะครับ กินโชว์เลย สะเดาจืด มันเลยนะครับ บัดนี้เขามาเลือกต้นตอเขาจะเสียบยอดขนาดนี้ขนาดนิ้วโป้นะครับใหญ่กว่านิ้วโป้นี่นิ้วโป้ก็ได้ครับใหญ่กว่านิ้วโป้ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ได้หมดขนาดนี้ นะครับ นี่น้อยขึ้นไป นี่ประมาณนี้ใส่ได้นะครับ นี่เพิ่นปลูกอยู่ประมาณ2 ปีถามเพิ่นไม่ได้ปลูกครับงอกเองนะครับ มันงอกเองนี่ ต่อไปเขาเล่าเรื่องขั้นตอนเลยนะครับ เรียกขั้นตอนเอามาเบิ้งนะครับตำแหน่ง เอามาเบิ้งพี่ นี่ตำแหน่งมาเบิ้ง ตำแหน่งที่เขาจิตเสียบยอดนะครับตำแหน่งใต้ตานี่ครับตาเบิ้งตาด้วยนี่ นี่ครับตา นี่ซูมใกล้ๆนี่ตาเขากรีดใต้ตาขั้นตอนมีอย่างแน่ครับ ต่อไปเขาจิลอกเปลือก นะครับ ลอกเปลือกเขาลอกเปลือกใต้ตาเป็นยังเขาต้องใต้ตานี้ครับ อาจารย์เพิ่นว่านะครับ อาจารย์ว่าใต้ตานี่มีการเจริญเติบโตดี นะครับ มีอาหารดี นะครับเนี่ยเยื่อมันดีนะครับ เอาควันเปลือกซี่ละนะครับ นะครับ ตรงๆต่อไปเขาก็บากลงนะครับ บากลงสองคางนะครับ บากลงซี่ตรงๆ นะครับ แล้วก็เขาจะบากไงหลายให้พอดีครับท่อนพันที่เขาเตรียมมานะฮะเนี่ยประมาณนี้ประมาณนี้ครับผม นี่ละ มัน ครับแล้วเขาก็ง้าง นะครับง้าง นะครับ นะครับง้างคือละง้าง ออกนี่ก็ ตัดนี่น้อยนึง นะครับ คือเทคนิค ต่อไปให้ได้ท่อนพัน นะครับก็ประมาณ3 นิ้วนะครับเพื่อไว้ประมาณ3 นิ้ว1 นิ้ว2 นิ้ว3 ข้อนิ้วมือนะครับเขาก็เฉือนเลย นะครับ นี่ครับ เฉือนให้เสมอ นะครับ เป็นรูปตรงที่แล้วก็เฉือนความร้องเฉือนนี่จักน้อยนึง นะครับ เวลาเสียบนี่ นะครับ เทคนิคอยู่ที่ว่านะครับ ให้เนื้อเยื่อเจริญนะครับ มันสัมผัส นะครับ สัมผัสกับเนื้อเยื่ออาหารข้างในนะครับ นี่ ฮะเสียบเข้าไป นี่ นะครับจับให้แนบเลย นี่ครับผม ต่อไปครับพันพลาสติกนะครับ พันจากล่างขึ้นบน นะครับ พันจากล่างขึ้นบนเลย นะครับ พันให้ทับซ้อนกันไปเรื่อยๆนะครับน้ำจะไม่ได้เขานะครับ ทับซ้อนกันไปเรื่อยๆนะครับกดให้แน่นให้แนบสนิทเลย นะครับ มันอยู่ครับมันเคี่ยวต่อได้เลย นี่นะครับ เวลาเขาหอด ตาของเขาที่เขาจะเจริญเขาก็พันเบาๆน้อยนึงนะครับอย่าพันแห้งเดี๋ยวตาเขาช้ำ นะครับพันเบาๆนี่นะครับ ต้องกัน ตรงบนนี่พันให้แน่นนะครับกันน้ำเขาพันให้แน่น นะครับไม่จังที่เวลา นี่นะครับเป็นแบงซี่ครับ นี่เป็นการ เสร็จขั้นตอนการเสียบยอดนะครับ นี่เขาก็ ทิ้งไว้ประมาณ นะครับ ประมาณเดือนหนึ่งพอละ นะครับ ประมาณ3 อาทิตย์ เขามาซองเบิ้งขันยอดเขาดำ ขึ้นล้าแสดงว่าบ่ติดเหลืองนี่บ่ติด ถ้าเขายังเขียวอยู่แล้วมี การดันขึ้นของตา นะครับ ของตายอดเนี่ยดันขึ้นมาแสดงว่าเขาติดแล้ว เขาก็ ขายออกนะครับ ขายตัวนี้ออก ขายออกเลยประมาณ3 อาทิตย์เขาค่อยขายเขาอย่าขายหมดนะครับขายแม่แพร่พ่นตาให้ตาเขาโผล่ออกมานะครับไหนก็พ่นออกมาเขาก็ อย่างที่แหละนะครับขายออกให้เขาตาเขาพ่นออกมา ครับเขาก็หยิบโป้งยอดออกมานะครับ เขาบอกขายออกหมดนะครับนี่คือเทคนิค ก็จะได้สะเดานะครับ ต้นนี้เขาน่าจะติดได้สัก2 ยอดยอดใดบ่ติดก็ได้ยอดหนึ่ง นะครับเพราะเขาหู้ว่าเขาติดเขาโป้งเต็มที่นะครับออกใบเต็มที่เขาก็ตัดด้านต้นแม่เขาเลยนะครับ ตัวตัดทิ้งเลยนะครับตัดชิดประมาณสมมติว่าเขาติดขนาดตัดเหนือประมาณสัก3 นิ้วตัดชิดนะครับแล้วเขาจะออกเป็นกิ่งก้านสาขานะครับเป็นพันธุ์ที่เขาต้องการ นะครับแล้วก็สะเดาขมกับจิบมี นะครับนี่เขา นี่ก็เป็นการเซตขั้นตอนนะครับ ก็เป็นการฝึกวิชาเกษตรนะครับวิชาการขยายพันธุ์พืช ของออกที่ดินก็เรียนจบตั้งแต่30 ปีที่แล้วนี่เป็นการฝึกภาคปฏิบัตินะครับทบทวนความรู้นะครับได้มาแนะนำพี่น้องกันนะครับหาผู้ใดอยากไปเฮ็ดนะครับไปลองศึกษาเบิ่งการชำนาญนี่ก็คือการฝึกปฏิบัติบ่อยๆนะครับถ้าเขาเฮ็ดติดแล้วเขาก็เชื่อมั่นในตัวเองแล้วนะครับ ก็ถือว่า เป็นการแชร์ประสบการณ์กันนะครับบางท่านอาจจะมีเทคนิคอย่างอื่น ก็อาจจะดีกว่านี่ก็คอยแชร์ประสบการณ์กันก็เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับที่หัวงอกติดดิน ที่นี้มาบอกกล่าวกัน นะครับเนาะ ใช้เวลาเกิดประโยชน์การแนะนำอีก ฤดูที่เฉพาะสะเดานะครับเพื่ออย่างอื่นอาจจะการอาจจะแตกต่างกันเวลาฤดูกาลนะครับบักม่วงอาจจะเขาอาจจะติด คนละเดือนแต่ช่วงสะเดานะครับสะเดาเขาจะติดหลังจากเขาออกดอกแล้วนะครับ เขาจะเลือกตาจากหลังจากเขาออกดอกแล้วคือ ช่วงเดือนธันวาถึงกุมภาเนี่ยเขาจะออกดอกนะครับแล้วถ้าพันธุ์ใดพันธุ์หนักพันธุ์เบานะครับเมื่อนี้กับ วันที่1 มีนาแล้วนะครับเขามาเฮ็ดกันเมื่อนี่คือหลังจากเขาออกดอกไว้แล้วเขาจะออกโป้งใบนะครับโป้งใบแล้วเขาไปเด็ดดอกเขาแล้วเขาก็จะเริ่มมีตาขึ้นมานะครับเนี่ยให้เขาเด็ดดอกแล้วนะครับเนี่ยนี่มองนี้ให้เขาเด็ดดอกแล้วเขาจะมีตาใบออกมาแล้วครับเป็นกิ่งก้านสาขานี่เขาสามารถเลือกยอดเขาได้นะครับ ถ้าเขาไปเฮ็ด หลังจากนี้โดนก็คือใช้วิธีนะครับ กระตุ้นให้เขาออกยอด นะครับโดยเขาลูด นะครับลูดแล้วก็หักออก นี่ครับเขาก็ออกตาคือกัน นะครับเขาก็ตัดตาเขามาเสียบได้คือกัน นะครับ กเขาเฮ็ดช่วงนี้แหละครับเป็นฤดูที่เหมาะสมสำหรับสะเดา นะครับ ก็ฝากไว้นะครับเด้อสิ่งเล็กน้อยๆกับหัวงอกติดดินโอกาสหน้าพ้อกันไหมครับสวัสดีครับชอบก็ให้กดไลค์ใช่ก็ให้กดแชร์นะครับดูนะครับผม ครับโอ้ยมันอีหลีครับ มันคือสะเดามันนะครับเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับ